นี่ นี่คือ น้อง จี ที เอ็กซ์ หนึ่งหกหกศูนย์ ที่น่าสงสารเพราะว่า ถูกจองหลายครั้งและหลุดจอง หลายคนทักมา จองแล้วก็หลุดจอง ในสุดท้ายที่สุด น้องก็ได้ คนใจดี มาจากช่อง YouTube มาพาน้องไปแล้ว นี่ครับ อันนี้เป็นสภาพพอใช้นะ สภาพพอใช้ ราคาจะ drop ลงมา จากสภาพสวย นี่ ที่มันพอใช้เพราะน็อตข้างในมันไม่สวยเท่าไหร่ น็อตข้างในใบพัดเห็นไหม นอกนั้นใช้งานดี เสถียรเลย ผม test หลายคลิปแล้วใบเนี้ย ดี น่าสงสารด้วย ต่อไฟเพิ่มแปด pin นะ sink มี heat pipe วิ่งเข้าทางนี้ อ่า serial number ตามนี้เลยเนาะ ลูกค้าใจดีมากเลยขอบคุณมากครับที่มาจากช่อง YouTube แล้วก็มาจัดน้องไป เดี๋ยวผมแพ็คให้ดีๆเลย แพ็คใส่กล่องไซส์ C นี่ ให้ดีๆเลย อันดับแรกวางอันนี้ลงไป ผืนน้ำเป็นผืนน้ำทะเล ไม่ ไม่ได้ดิ เป็นในนี้ดีกว่า ผืนฟ้าแต่อยู่ข้างล่าง ถ้าเป็นผืนน้ำก็แสดงว่าเอาคอมพิวเตอร์ลงน้ำได้ไม่เป็นไร แต่ห้ามห้ามมีกระแสไฟ แล้วเราต้องรอจนแห้ง เออ ประมาณนี้ อย่าเชื่อผมนะ ผมก็ พูดไปเรื่อย เป็นจินตนาการนะครับ Imagine นะ Imagine หลบไปก่อนนะเจ้ากล่อง เราต้องเอา ตัวเอกของเราขึ้น บับเบิ้ลก่อน นี่ กดอัดยัง เดี๋ยวไม่ใช่พูดพูดพูด สุดท้ายลืมอัดอีกแล้ว อุ้ย อัดเลย เอาสวยงาม ชึบ นี่ โอ๊ยอุ๊ย ไม่มีใครเห็น เตะกล้องอีกแล้ว โอ้ยเจ็บ โอ้ยเดี๋ยวนะ ถอยกล้องก่อน เตะกล้องนะ ไม่เป็นไร เตะบ่อยแล้ว แต่คราวนี้เตะแรงหน่อย ฝึก ฝึกเข่า ฝึกขาให้แข็งแรง เจ็บไหมเนี่ย ทำเป็นเล่นไป แต่เราฝึกไง ฝึกความอดทน มนุษย์ต้องฝึกความอดทน เปลี่ยนที่วางกล้องดีไหมวะเนี่ย มันหลายทีแล้วนะ ฝึกความอดทนไปก่อน มุมหามุมถ่ายก็ไม่รู้ถ่ายมุมไหนแล้วเนี่ย มี ไอเนี่ย อะไร <laughs> คนมาเม้นใน YouTube คนหนึ่ง คลิปแพ็ค อาร์ ที เอ้ย เออ อาร์ ที เอ็กซ์ สี่ศูนย์หกศูนย์ Ti บอกมีแมลงเดินผ่าน หลอนเลย มันมีจริงเปล่าวะ <laughs> ยังไม่ได้ไปดูเลย ถ้าแมลงเดินผ่านผมก็ต้องเห็นดิ มันอยู่ตรงแถวนี้เหรอ ใช่ปะเนี่ย หลอกกันหรือเปล่า แกล้งผมเหรอ แกล้งได้นะ ถ้าซื้อของผม ถ้าสนับสนุนหรืออุดหนุนผมมาแกล้งได้นะ มาเลย เชิญ แต่ถ้าไม่สนับสนุนผม เฉยๆ ก็แกล้งได้ แต่ว่าพอแกล้งเสร็จผมก็จะไม่ ไม่รู้สึกว่าโดนแกล้งเท่าไหร่ แต่ถ้าสนับสนุนผม ผมจะรู้สึกว่าโดนแกล้ง <laughs> คืออะไรวะเนี่ย วันวันแพ็คของคุยกับตัวคนเดียว คุยเหมือนมีคนอยู่ หนักนะ แต่ก็ไม่หนักหรอกคนก็เป็นเยอะแหละ ขึ้นอยู่กับว่าจะยอมรับไหม อย่างผมเนี่ย ยอมรับ แพ็คของนั่งคุยคนเดียวสนุก เออ แล้วสนุกเราอะทำไมอะ คนดูก็ไม่เยอะ ใช่ปะ คนดูก็หลักสิบ หลักสิบ สิบกว่าคน สามสิบคน เยอะหน่อยก็ สามร้อยวิว มันมีคลิปหนึ่งห้าร้อยวิวมั้ง ก็ ก็ดีสนุกดี อืม คนติดตามใน YouTube ถึง หนึ่งพัน คน เขาจะเขาจะระบุเป็นชุมชน ใน ในอะไรวะ รายละเอียดของอัลกอริทึมของ เอ่อ YouTube จบ แน่นๆนะ ปึกปัก เดี๋ยวยัด ยัดนี่ลงไปเลยแล้วกันข้างๆนะ ยัดยัดไป ให้สวยๆ ทางนี้ก่อน ตัดด้านไหนดีอ่ะ ด้านนี้แล้วกันนะ ตัดเลยนะ ได้ได้ได้ อู้แต่ด้านนี้มันแน่นอยู่แล้วอ่ะ ดูแล ไม่ได้ นี่มันแน่นอยู่แล้ว เอา อย่างนี้ แล้วก็ยัดด้านนี้แทน นี่ เดี๋ยวต้องไปดูก่อนว่าตอนเตะกล้องเตะแรงขนาดไหน แต่ก็แรงอยู่ แต่ว่าต้องไปดูแรงสั่นสะเทือนของ ลิกเตอร์ว่าเตะ เตะไปกี่ลิกเตอร์ ตัดเลย ฝากเกมที่ผม test ด้วยนะครับ A Plague Tale Requiem ก็ดีอยู่นะเกม เขาเรียกว่าตัวเอกไม่ได้เก่งเวอร์ สู้สมจริงอ่ะ สู้แบบเป็นมนุษย์สู้อ่ะ ค่อนข้างอ่อนแอด้วยซ้ำ เดี๋ยวเดี๋ยวล้ม เดี๋ยวเดี๋ยวล้มตัวเอก อืม อะไรจะล้มก็แล้วแต่แต่ศรัทธาเราจะไม่ล้ม นี่ ศรัทธาในการคัดกรองสินค้าที่ดีมาขาย มาส่งต่อ นี่ทำงาน สวยๆเลยครับ เชื่อมั่นในความพลังของความตั้งใจ หากมนุษย์เรานั้นตั้งใจจะทำอะไรสักอย่างหนึ่ง แล้วทำมันอย่างตั้งใจ จะมากจะน้อย มันต้องออกมา ผลให้เราเห็น ดีไม่ดี ขึ้นอยู่กับความพอใจ แต่มันจะทำให้เราเห็นว่า มันส่งผลนะ ประมาณนี้จบ yeah ขอฝากไว้ด้วยนะครับ Gling Corporation on YouTube ชื่อช่องเป็นชื่อเดียวกับชื่อร้านแล้ว Search Google จะเจอชื่อเว็บก็ gling corporation dot com มีเว็บไซต์ที่ผม เอ่อเรียบเรียงขึ้นมาเองด้วยว่า ให้มันเป็นรูปแบบคลาสสิกคลาสสิกโบราณหน่อย ดูง่ายๆ อะไรเงี้ย อืม มีคลิปวิดีโอมากมาย มีสินค้าให้เห็นเห็น เอครับ สวัสดีจ้ะ